สวัสดีครับ มาที่สวนที่ทำรั้วไว้เรียบร้อยแล้วครับ ที่ตรงนี้มีฮั้วเรียบร้อย ทำรั้วอย่างดี วางสแลม กันเป็ดไก่เข้าพร้อมครับ กันหมาได้ แต่คือสิกันคนบ่ได้ นี่ครับ ตอนแรกว่าจะปลูกตรงนี้แหละ ที่มันมีน้อยบัดนี้ ตรงนี้มันมีไร่เดียว ก็จะไปปลูกที่ใหม่ ตรงนี้มีไร่เดียว นี่มะนาว มะนาวมีลูกแล้วนี่ ตัวนี้บักนาวที่ของเฮาบ่
เออ ไม่ใช่ อันนี้มะนาวค่อยซื้อมาหนึ่งต้น
มีหน่วยแล้วนี่ แต่ว่าปลานี่ปล่อยไว้เกือบ 3,000 ตัว นี่เหลือจักตัวเนาะนี่เนาะ เนี่ยครับ ปล่อยไว้ประมาณ 2,700 ตัว มันคือเงียบแท้วะ บ่ได้ให้อาหารหรอแม่นบ่นี่ โอ้ย ดูดิ ผักตะไคร้นี่ ผักสิงไคนี่ ดูดิ เบิ่งพุ้นน่ะ อยู่โตแล้วครับ สาตัวนี้ครับ มาตรฐานแล้ว สานี้ แต่ว่าปลาเงียบกริบเลย ปลาเงียบมากเลย ตรงนี้มันเหมาะที่จะปลูกบ้านมาก แต่ว่ามันมีที่น้อยไปนิดนึง มันมีไร่เดียว อันนี้มันมีแค่ 1 ไร่ นี่ต้นกล้วยหอมก็มี กล้วยหอมก็มี อันนี้เขตแดนกัน ต้นกล้วย ต้นบักม่วง ที่ตรงนี้ก็เหมาะมาก ถ้าปลูกบ้านก็เหมาะอยู่ แต่มันจะไม่ได้ต้นไม้ มันที่มันมีไม่เยอะ ก็เลยจะ ให้มันเป็นสวนไว้ก่อน ทำเป็นสวน ปลูกได้ไม่เยอะ ต้นฝรั่ง ต้นฝรั่งก็มี นี่นะครับผม